เล็ดนะฮะไอ้3
ค่ะ
4 5ประการที่ผมกล่าวมาเนี่ย
ที่เขาเขียนล็อกเอาไว้กันเอาไว้เนี่ย
นะ เหมือนมายากลนะเหมือนมายากลทีนี้เรามาดูขั้นตอนทำนอมินีนะง่ายๆไม่ยากอะไรอย่าเพิ่งงงกันก็คือว่าประการแรกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะไปทำการจดทะเบียนนิติบุคคลในเมืองไทยขึ้นมาก่อน
อืม อ่า
อย่างพูดถึงเคสที่ผ่านมาคือคุณไปจดมาเลยบริษัท law firm พาไปเลยไปจดกุหลาบแก้วขึ้นมา
อ่า
นะแก้วมีจริงไม่มีจริงไม่รู้จดไว้ก่อนกุหลาบแก้ว
ค่ะ
พอจดทะเบียนเสร็จเงินทุนต่างด้าวก็จะไหลเข้ามา
อืม
อยู่ในบริษัทนั้นทั้งหมด
ซึ่งจดเป็นนิติบุคคล สมมุติกุหลาบแก้วอย่างเงี้ยนะคะ
จดที่เมืองไทย
ก็คือจดที่เมืองไทยเจ้าของเป็นคนไทยผู้ถือหุ้นใหญ่
เดี๋ยว เราต้องเข้าใจทีละขั้นก่อนว่า
ค่ะ
จดที่เมืองไทยทะเบียนมันก็ออกมาว่าเป็นไทย
อ่า
แต่เงินทุนที่มันไหลเข้ามามันเป็นทุนต่างด้าวเกือบทั้งหมด
อ่า
ทีนี้ถ้าเป็นทุนต่างด้าวเกือบทั้งหมดมันทำไม่ได้ นะฮะวิธีการ
ค่ะ
step ต่อมาขั้นตอนที่3ก็คือเขาก็เอาคนไทยไปถือหุ้นใหญ่
อ่า
แทน
ค่ะ
ในนิติบุคคลที่จดทะเบียนขึ้นมา
อื ม
ก็หาคนไทยเข้าไปสินะในกในขอเข้าไปอยู่ในกุหลาบแก้ว
ค่ะ อ่า
ถือหุ้นใหญ่ พอถือหุ้นใหญ่จะได้ดูหน้าร้านว่าเป็นคนไทย
อ่าค่ะ
ประการต่อมาเขาต้องเอาต่างด้าวเข้ามาถือหุ้นส่วนน้อยด้วย
อืม
เหตุเพราะอะไร เหตุเพราะอะไรต้องเอาต่างด้าวมาถือหุ้นส่วนน้อย
ค่ะ
นะเพราะว่าเขากลัวว่าต่างด้าวจะไม่มีอำนาจบริหาร
อ๋อ
กลัวว่าให้หุ้นคนไทยไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเชิดเอาไป
อ๋อค่ะ
นะฮะก็ต้องเอาต่างด้าวมันก็เลยเกิดการถือหุ้นไขว้
อืม
ใช่ไหมฮะก็คือเอาต่างด้าว มาถือหุ้นส่วนน้อยเพราะกลัวว่าไม่มีอำนาจบริหาร
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยและจะทำยังไงในเมื่อถือหุ้นส่วนน้อย
อืม
ยังไงส่วนน้อยยกมือแพ้ส่วนมาก
อ่าค่ะ
ก็เลยนำไปสู่ขั้นตอนต่อมาก็คือต้องกำหนดให้หุ้นต่างด้าวเนี่ยมีสิทธิ์ออกเสียงต่อหุ้นมากกว่าคนไทย
อืม
ใช่ไหมเช่นมี10หุ้นแต่มี100เสียงคนไทยมี 50หุ้นแต่มี50เสียง
อ๋อ อ๋อค่ะ
เห็นไหมมันก็เข้าไปล็อก
อ๋ออ๋อ
นั่นหมายความว่าผลสุดท้ายก็คือนิติบุคคลอันเนี้ย
ค่ะ
หน้าเสือการจดทะเบียนจะเป็นสัญชาติไทย
ค่ะตามหน้าการตัดสินใจ
นะฮะ หน้ากากก็เป็นคนเป็นไทยเพราะว่า
อืม ค่ะเป็นไทยผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นคนไทย
คนไทยแต่แท้จริงแล้วอำนาจบริหารจัดการ
ค่ะ
เป็นต่างด้าว
เป็นต่างชาติอืม
มันก็ผิดเจตนารมณ์ของกฎหมายนี่คือคำว่านอมินี
อืม
ซึ่งผมมองว่านอมินีเนี่ยนะฮะนอมินีเนี่ย ต่อให้ไม่มีพรบการประกอบธุรกิจฉบับที่จะเข้าสภา
ค่ะ
วันพรุ่งนี้เนี่ยเรื่องนอมินีเป็นเรื่องที่ผิดอยู่แล้ว
แล้วจริงๆเขารู้กันมาตั้งนานแล้วถูกไหมคะคุณกรณ์
ใช่ครับ
จริงไหมคะที่บอกว่าไอ้นอมิเนติบริกรภาคเอกชนเนี่ยมันมีมาตั้งนานคนในภาครัฐเองก็รู้เห็นเป็นใจ
ก็ใช่นะฮะ
ค่ะเหมือนกับเขารู้กันมาจนชินว่ามันมีอย่างเงี้ย
แต่ว่า คือ
ค่ะ
พรบต่างด้าวปี 42 เนี่ยผมคิดว่าก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าการเป็นนอมินีนี่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนั่นก็คือมาตรา
อ่า ค่ะ
36 นะฮะแล้วก็สุดท้ายที่กุหลาบแก้ว
ค่ะ
โดนกล่าวหายื่นเรื่องตอนนี้ก็อยู่ที่
อืม
ตำรวจนะฮะ
ค่ะ
ในขั้นตอนของเขา ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นมีโครงสร้างของการเป็นนอมินีนั่นเอง
อ่า
นะฮะความหมายในที่นี้ก็คือผู้ถือหุ้นไทยซึ่งถือหุ้นส่วนใหญ่ของกุหลาบแก้ว
ค่ะ อืม
ถูกกล่าวหาว่าถือหุ้นแทนต่างชาติในกรณีคือเทมาเซก
อ่า ค่ะ
นะเพราะนั้นไม่ต้องแก้กฎหมายตรงนี้เนี่ยก็ผิดกฎหมายเดิมอยู่ดี
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็จะเรียนเพิ่มเติมว่าส่วนที่แก้เนี่ยนะก็ไม่ได้ทำให้ คลายความผิดในส่วนที่เคยผิดไปแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีความสับสนที่ตามมาเพราะว่า
อืม อ่า
ระยะหลังก็มีการพูดกันว่าแก้แล้วแต่มี เรื่องของการนิรโทษกรรมให้อะไรเงี้ยนะฮะมันไม่ได้ไปมีผลต่อความผิดที่ปรากฏแล้วก็ได้ถูกฟ้องร้องไปแล้วในส่วนของกุหลาบแก้ว
ค่ะ คุณกรณ์คิดว่าถึงแก้ไขพรบออกมาแบบนี้ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของกุหลาบแก้วเพราะความผิดนั้นเกิดขึ้นสำเร็จแล้ว
ประเด็นอันดับแรกนะฮะขอให้ชัดเจนก่อนก็คือไม่ต้องแก้กุหลาบแก้วก็ผิด
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับเอาตรงนั้นก่อน
ค่ะ
นะครับที่กุหลาบแก้วผิดเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่ามี สิทธิ์ในแง่ของการออกเสียง
อืม
มากกว่าฝ่ายฝรั่งเนี่ยมีสิทธิ์ในการออกเสียงมากกว่าฝ่ายไทยซึ่งถือหุ้นมากกว่า
ค่ะ
นะครับซึ่งตามนิยาม ฉบับแก้เนี่ยที่ได้เพิ่งผ่านครม.
อ่า ค่ะ
เมื่อวันก่อนเนี่ยก็จะทำให้ตรงนั้นผิดด้วยนะแต่ที่กุหลาบแก้วผิดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ผิดเพราะว่าเงินที่ฝ่ายไทย
อืม
ใช้ในการซื้อหุ้นไม่ได้เป็นเงินของเขาเอง
อ่า อ่า
เป็นเงินของต่างชาตินะฮะแล้วก็พูดง่ายๆเป็นการถือหุ้นแทนนะฮะซึ่งอันนั้นแหละคือนิยามที่ชัดเจนของคำว่านอมินี
ของต่างชาติ อืม อ่า ค่ะแต่ค่อนข้างสับสนอย่างนี้นะคะว่าถ้าอย่างคุณกรณ์บอกว่ามันผิดตามพรบเดิมหรือแม้แต่แก้ไขแล้วก็ยังผิดตามพรบใหม่แต่คำถามก็คือพรบใหม่นั้น
ผิดครับ
เหมือนกับกำลังจะนิรโทษกรรมให้กับบางบริษัทที่ลักษณะคล้ายกันแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าให้เวลาในการไปปรับเปลี่ยน
ก็
สัดส่วนผู้ถือหุ้นและการออกเสียงเดี๋ยวดิฉันจะถามประเด็นนี้นะคะที่กำลังสงสัยทีนี้มาที่พรบแก้ไขแล้วอาจารย์ไปถึงตรงนั้นเลยไหมคะ
ไปถึงนั้นเลยพอดีเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้เรามาดูหลักการใหม่นะฮะที่อยู่ในร่างกฎหมายการประกอบธุรกิจของต่างด้าวเนี่ยนะผมก็สรุปมาสั้นๆนะฮะประการที่1ก็คือหลักการเกี่ยวกับนิยามของคนต่างด้าว
อ่า
จะเห็นได้ว่าสืบเนื่องจากการทำนอมินีเนี่ย
ค่ะ
เทคนิคก็คือการใช้การถือหุ้นส่วนน้อยแต่ทำให้เป็นเสียงส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนี่คือจุดของปัญหาไงฮะ นะที่มีกฎหมายตัวนี้ออกมา
อืม
ก็เลยมีการเพิ่มเติมหลักการในเรื่องนิยามของคนต่างด้าวขึ้นมานะโดยมาตราอะไรผมจำไม่ได้นะฮะเขาบอกว่า
ค่ะ
นิยามคนต่างด้าวหมายถึงนิติบุคคลซึ่งมีบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทย หรือนิติบุคคลซึ่งไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทย มีอำนาจตามกฎหมาย
อ่า
หรือตามข้อบังคับหรือตามข้อตกลงในการออกเสียงลงคะแนน
ค่ะ
ตั้งแต่กึ่งหนึ่งของจำนวนคะแนนเสียงที่มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของนิติบุคคลนั้น
อืม
อธิบายให้ง่ายๆก็คือว่าเวลาเขาจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเนี่ยเขาจะมีหนังสือพวกบริคณห์สนธิต่างๆที่จดทะเบียน
อ่า อ่า ค่ะ
ในหนังสือนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสัญญาชนิดหนึ่ง นะฮะเขาก็กำหนดได้สัญญานี่คือนะแล้วเป็น
อืม
freedom of contract แล้วแต่คู่สัญญาจะกำหนดเขาก็จะกำหนดเอาไว้ว่าคนนี้มีเสียงเท่านี้
ค่ะ อ๋อ
นะฮะกฎหมายตัวนี้ก็คือเข้าไปแก้จุดวิธีการทำนอมินีตรงนั้นไง
อ๋อค่ะ
นะแต่ที่ผมจะต้องเน้นย้ำเหมือนกับที่คุณกรณ์บอกก็คือว่านอมินีจะเป็นกฎหมายเดิมหรือแก้นิยามใหม่มันผิดทั้งนั้น
ค่ะ อืม
นะมันเป็นความผิดนะเพียงแต่ว่าผลนะของการแก้คำนิยามตรงนี้เนี่ยมันก็คือทำให้ มันมีความชัดแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะมันมีความชัดตรงตามลายลักษณ์อักษร
ค่ะ
แค่นั้นเองแต่ในเชิงเจตนารมณ์เดิมมันก็ผิดอยู่
อืม
ผมอาจจะขออนุญาตขยายความตรงนี้นะ
แล้ว
ค่ะ
ความจริงในความคิดเห็นของผมเนี่ย การแก้เนี่ยมันไม่ใช่การสร้างความชัดเจนอย่างเดียว
ค่ะ
ผมคิดเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการแก้เนี่ยมันเป็นการทำให้เข้มงวดมากขึ้นนะฮะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ย
อืม
การที่คุณถือหุ้นนะครับแต่ว่าถือหุ้นมากกว่าแต่มีสิทธิ์ออกเสียงน้อยกว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายก็ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ผิดในตัวของมันเอง
อืม อ่าค่ะ
ตอนนี้ผิดแล้วแสดงว่าเข้มงวดมากขึ้น
อ่า ก็คือปิดช่องโหว่ช่องว่างที่ว่า
จะเรียกว่าช่องโหว่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็มี
อ่า
บางกรณีหลายกรณีนะครับที่
ค่ะ
ตามความ ธรรมชาติของการทำธุรกิจเนี่ย มันเป็นไปได้ที่ผู้ถือหุ้นที่ถือส่วนมากเนี่ยอาจจะมีอยากจะพร้อมที่จะมีอำนาจในการออกเสียงน้อยกว่าทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ถือว่าเป็นนอมินี
อืม อ่า อ่าค่ะ
ยกตัวอย่าง สมมุติว่า ผมมีต่างชาติ กับผมมาชวนกันลงทุนในกิจการใดกิจการหนึ่งต่างชาติเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าผมก็มีส่วนช่วยเขาได้ในฐานะเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแนะนำทางโน้นแนะนำทางนี้เขาให้ผมถือหุ้นนะครับ
อ่า
แล้ว หุ้นที่ผมถือเนี่ย มีมูลค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าให้ผมถือหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์
อ่า
ในบ้านเรามันมีหุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์
อืมค่ะ
หุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยก็จะมีสิทธิในการแบ่ง ผลประโยชน์ที่ได้จากการทำกิจการเนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นผลประโยชน์ตายตัวเขาก็จะบอกว่ายกตัวอย่างผมจะได้ผลตอบแทนสมมุติ
อ่า
20%
ค่ะ
นะฮะต่อปี
อืม
แล้วก็กำไรเท่าไหร่เนี่ยผมต้องได้ 20% ก่อนที่เหลือเขาค่อยเอาไปแบ่งกันในส่วนของหุ้นสามัญ
อ๋ออ่าค่ะ
นะฮะ แต่ว่าจากการที่ผมได้ผลประโยชน์ตายตัวในระดับที่ผมพอใจเนี่ยนะฮะสิ่งที่ผมต้องยอมให้เขาก็คืออำนาจในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเนี่ยที่น้อยกว่าต่อหุ้น
อืม อ๋อ
กล่าวคือผมอาจจะมี2หุ้นถึงจะได้1คะแนนเสียงในขณะที่หุ้นสามัญ1หุ้นได้ 1คะแนนเสียงนะครับก็ทำให้ตามสัดส่วนเนี่ย
ค่ะ อ๋อ หนึ่งต่อหนึ่ง
คะแนนเสียงของผมเนี่ยน้อยกว่าเขา
น้อยลง
แต่ผมพิจารณาแล้วผมก็มองว่าผมพอใจเพราะอันดับแรกผมอาจจะไว้ใจเขา
อ่า ค่ะ
รู้จักกันอันดับที่2เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่าผม
ค่ะ
ก็ให้เขาบริหารไป
อืม
ตราบใดที่ผมรู้ว่าอย่างน้อยที่สุดผมได้ 20% ทุกปี
ค่ะ
นะถามว่าในกรณีนั้นเนี่ย ตามลักษณะปกตินะฮะสามัญสำนึกเนี่ยผมเป็นนอมินีเขาหรือเปล่าผมก็ว่าผมไม่ใช่
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทุกกรณี
อืม อ่า
ที่สัดส่วนการถือหุ้นสะท้อนให้เห็นว่าเราเป็นนอมินีหรือไม่แต่ถ้าแก้กฎหมายตามนี้เนี่ยมันกลายเป็นทุกกรณีไปละ
อ๋อค่ะ
จากนี้ไปทำอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้
มันก็ชัดเจนโปร่งใส
มันก็ชัดเจนแต่มันเข้มงวดมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ
ค่ะ
แล้วเมื่อมี ความระดับการความเข้มงวดมาก